สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้แหม่มอยู่ที่ขนส่งระยองนะคะ ก็มาต่อทะเบียนให้ลูกค้าเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆหน่วยงานนะคะเขาก็มีการปรับเปลี่ยนในการทำงานกันนะคะ อย่างตามขนส่งต่างๆเนี่ยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าทั่วประเทศไหมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็จะมีการต่อทะเบียนเนี่ยเฉพาะการเลื่อนล้อต่อภาษีนะคะ เพราะว่าเพื่อลดนะคะการอยู่แออัดกันเนาะ ถ้าเปิดเคาน์เตอร์ปกติเนี่ยคนก็ต้องมารอคิวมานั่งรอนะคะ แออัดกันก็จะอาจจะทำให้นะคะเกิดการติดเชื้อกันได้นะคะสำหรับในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งตอนนี้ยังคงระบาดกันอยู่นะคะ การเลื่อนล้อก็ทำให้เราก็จะอยู่เฉพาะในรถเนาะ ก็จะได้เรียกว่า social distancing นะคะ อยู่ห่างกันแน่นอน ลดการติดเชื้อนั่นเองนะคะ ปกติเนี่ยเขาก็จะเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ จนถึง สามโมงครึ่งเนาะ ในเวลาปกติจะเปิดทั้งเลื่อนล้อด้วย แล้วก็เปิดในเคาน์เตอร์ปกติด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่ขนส่งระยองนะคะ แล้วก็หลายๆที่ก็จะมีเปิดรอบเย็นนะคะ เปิดตอน ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็น แล้วก็วันเสาร์เนี่ยก็จะมีเปิดที่ห้างด้วยนะคะ อย่างที่ระยองก็จะเปิดที่ห้างแพชชั่นเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะคะก็คงจะที่ห้างเขาก็ปิดนะคะ ก็งดการใช้บริการกันไป ก็จะเหลือแต่การเลื่อนล้ออย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยนะคะ วันนี้เลยมาให้ดูนะคะว่าบรรยากาศนะคะ การเลื่อนล้อนะคะ ในช่วงของโควิด สิบเก้า เป็นอย่างไร คือแหม่มมาตั้งแต่ แปดโมงยี่สิบห้า นะคะ แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เปิดให้บริการแล้ว ซึ่งปกติจะเปิดตอน แปดโมงครึ่งเนาะ ก็คือคงจะเห็นว่าคนมาต่อคิวกันยาวเหยียดแล้วล่ะค่ะ ถ้าไม่รีบเปิดนี่ก็คงจะอีกนานนะคะ ก็ดูแลประชาชนนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่เนาะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ก็หวังว่าสถานการณ์นะคะจะกลับมาปกติโดยเร็วค่ะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยแหม่มทำงานประจำเนาะ ก็จะมาต่อทะเบียนให้ลูกค้าเนี่ยตอน ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นช่วงนั้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาสะดวกมาก คนก็จะไม่เยอะด้วยนะ แต่ตอนนี้เขางดไปนะคะ ก็เลยทำให้ต้องมาแต่เช้านะคะ ก่อนจะไปทำงานเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้แหม่มจะใช้เวลาในการต่อทะเบียนเท่าไหร่ คราวที่แล้วมานี่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ วันนี้ก็หลายนาทีแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวมาสรุปกันว่าหลังจากต่อเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่ค่ะ คันนั้นไม่ได้ต่อภาษีนะคะ คือถ้ามาต่อภาษีก็จะเข้าตรงนี้นะคะ แล้วก็วนไปเรื่อยๆค่ะ วนมาทางนี้ จนวนมานี่นะคะ แล้วก็จะมาอยู่ที่แหม่มเนาะ จากนี้ก็วนไปอีกค่ะ วนไปอีกรอบนึงนะคะ จนถึงที่เลื่อนล้อนะคะ
ลงมาฝากกันนะครับชื่อเพลงว่าหญิงใส่เดี๋ยวจบเพลงนี้แล้วนะฮะไปพักเบรกกันสักครู่หนึ่งครับ
แสดงว่าเมื่อกี้นี่นะคะ น่าจะมีคนที่หลงไปนะ ต้องมีเว้นช่องว่างไว้นะคะ เพื่อให้คนที่วนมาทีหลังเนี่ย เขาจะ วนเข้ามาด้านในนี้ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาคอยอำนวยความสะดวกเนาะ คอยบอกทางนะ เพราะว่าบางคนก็จะงงนะคะ ยิ่งช่วงตรงนี้เนาะ เราก็ต้องเว้นระยะห่างไว้นะคะ เพื่อให้คนที่เขามา ทีหลังเนี่ย เขาจะได้วนรถไปได้ อันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเขายังไม่ยอมวนไปนะคะ อาจจะเหลือที่น้อยก็เลยยังไม่วน อันนี้คือคนที่มารอบหลังนะคะ แล้วก็วนกลับมาเนาะ อันนี้แบบนี้ใกล้ใกล้ จะถึงแล้วนะ รออีกนิดนึงนะคะ เข้าไปนะคะ เราก็จะไปต่อค่ะ การต่อทะเบียนเนี่ยก็จะใช้เพียงแค่ หาง หางพรบแค่นั้นนะคะ ตัวพรบตัวเต็มเนี่ยเราก็ไม่ต้องเอาไปค่ะ คือฉีกมาได้เลย เจ้าหน้าที่เขาก็จะได้ ต่อให้เราได้เลยนะคะ บางทีอาจจะโดนเจ้าหน้าที่บ่นด้วยนะ ถ้าเราไม่ฉีกหางมาเลยนะคะ ก็มีเพียงแค่นี้อย่างเดียวนะคะ เราก็ต่อทะเบียนได้แล้วนะ ไม่ต้องมีสำเนา จดทะเบียนนะคะ หรือว่าเล่มรถนะคะ ถ้าหากว่ามีอ่ะก็เอามาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้ อัปเดตในสมุดให้เนาะว่าได้มีการต่อทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีเพียงแค่สำเนาเนี่ย อันนี้คือไม่จำเป็นต้องเอามาเลยนะคะ เรามีเพียงแค่หางพรบนะคะ ก็สามารถจะต่อทะเบียนได้แล้ว อย่างเคสนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มก็อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ที่ใต้นะคะ ก็เพียงแค่ถ่ายรูปนะคะ หน้าเล่มมานะคะ เป็นสำเนาหน้าเล่มเนาะ ส่งไลน์มาให้แหม่มนะคะ แหม่มก็มาคีย์นะคะ แล้วก็ปริ้นพรบออกมา เสร็จแล้วก็เอาหางพรบนะคะ มาต่อ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ส่งไปรษณีย์ไปให้กับลูกค้านะคะ มันเป็นการต่อทะเบียนที่ง่ายมากๆนะคะ สำหรับยิ่ง ถ้าเป็นรถที่อย่างรถยนต์ก็อายุไม่เกินเจ็ดปีนะคะ แต่ถ้าเกินเจ็ดปีเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ อย่าง ไม่แน่ใจว่าทุกขนส่งไหม แต่ที่ระยองเนี่ยสามารถทำได้คือให้ลูกค้านะคะไป ตรวจสภาพรถนะคะ ที่ไหนก็ได้เนาะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะคะ ส่งไลน์มานะคะ แล้วแหม่มก็ปริ้นนะคะ จากใน รูปมานั่นแหละ คือไม่จำเป็นต้องมีตัวจริงสำหรับการตรวจ สภาพรถนะคะ ก็แนบหางพรบนะคะ แล้วก็ใบตรวจสภาพรถ ถ้าหากว่ารถเกินเจ็ดปี สำหรับรถยนต์ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ เกินห้าปีนะคะ ก็ต้องมีการตรวจสภาพรถแล้ว โดยที่นับวันจดทะเบียนเป็นปีที่หนึ่งนะ นะ เพียงเท่านี้ก็ต่อทะเบียนกันได้ง่ายๆนะคะ ทั่วประเทศค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็ต่อได้นะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปต่อที่จังหวัดนั้นๆนะคะ เดี๋ยวนี้คือมันสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ใกล้ๆจะถึงแล้วนะคะ เหลืออีกแค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีด้วยกันนะคะ ก็นั่งเล่นไปเรื่อยๆ เล่นโทรศัพท์บ้าง ฟังเพลงบ้างนะคะ แป๊บๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ต่อทะเบียนกันเนาะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ก็เตรียมไปให้พร้อมเนาะ ก็ ทั้งผังพรบแล้วก็เงินที่เราจะต้องจ่ายนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อันนี้มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ต้องต่อคิวเช่นกันนะคะ ก็หนึ่งคันก็หนึ่งคิวเนาะ คันหนึ่งจะต่อภาษีได้ไม่เกินสองเล่มนะคะ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปนะคะ คันที่จอดอยู่นี่ก็คือมาติดต่อธุระอย่างอื่นนะคะ ไม่ใช่ต่อภาษีเนาะ เขาก็จะอยู่คนละเลนกันนะคะ มันจะเป็นเลนต่อภาษีก็จะเป็นเลนเฉพาะเลย เขาจะกั้นเอาไว้นะคะ ไม่มีพักเที่ยงนะคะสำหรับเลื่อนล้อต่อภาษีนะคะ ถ้าต่อภาษีอย่างเดียวเนี่ยมีแต่เลื่อนล้อนะคะ แต่เมื่อสักครู่ไปถามมา ถ้าหากว่าเรื่องของการโอน การจดทะเบียนใหม่นะคะ ก็ยังสามารถทำได้ปกตินะ ซึ่งถ้าหากว่าต้องมีการต่อภาษีด้วยเนี่ย ตรงอาคารสามเนี่ยสำหรับที่จังหวัดระยองเนาะ ก็ยังสามารถจะสามารถต่อภาษีได้ ถ้าหากว่าเรามีกรณีในเรื่องของการโอนนะคะ หรือการ จดทะเบียนใหม่นะคะ ที่ต้องมีการต่อภาษีเนาะ ส่วนถ้าเป็นต่อภาษีอย่างเดียวเพียวๆเนี่ย ก็ให้ใช้ในการเลื่อนล้อต่อภาษีนะคะ จะไปตรงโน้นไม่ได้เนาะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ว่ารอส่งนะคะ ไปให้กับลูกค้าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะ จะส่งให้ได้ทั่วประเทศเลยนะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้นวันนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ นาทีด้วยกันนะคะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะคะ เมื่อใน เมื่อ เอ่อ โควิด สิบเก้า มันยังอยู่กับเราเนาะ หน่วยงานเขาปรับเปลี่ยนเวลาเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามนะคะ เพื่อจะได้ ให้การระบาดในครั้งนี้มันสิ้นสุดโดยเร็วที่สุดนะคะ ก็หวังว่าจะสิ้นสุดโดยเร็วนะคะ ช่วยๆกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะ ไม่สะดวกในการมาต่อภาษีเองนะคะ ก็ติดต่อแหม่มได้เนาะ เดี๋ยว ใส่ที่ติดต่อนะคะ ไว้ข้างล่างละกันนะคะ จะเป็นพรบนะคะ ต่อภาษีนะคะ หรือว่าจะเป็นประกันต่างๆนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ